รู้หรือไม่ น้ำมันคอมแอร์ขาดทำให้แอร์ไม่เย็นได้ แล้วมันหายไปได้ยังไง ไปหาคำตอบกันค่ะ
น้ำมันคอมแอร์ที่อยู่ในรถเรานะครับ ก็จะมีหน้าที่หลักก็คือหล่อลื่นชิ้นส่วนภายในนะครับ ช่วยระบายความร้อนครับ ช่วยการเรื่องการกัดกร่อนภายในนะครับ ถ้าน้ำมันคอมแอร์รั่วไปจากระบบนะครับ ก็จะมีอาการแอร์เย็นไม่ฉ่ำครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าน้ำมันคอมมีอาการรั่วจากระบบกำลังอัดของคอมแอร์เราอัดส่งกำลังไปได้ไม่ดีนะครับ เพราะมีเกินอาการพองระบบแอร์เป็นระบบปิดนะครับ ถ้าเมื่อไหร่น้ำยาแอร์หายไปจากระบบ เราก็ต้องเช็คตามขั้นตอนว่ามีจุดไหนรั่ว มีจุดไหนที่มีคราบน้ำยา น้ำมันคอมแอร์ซึมไปตามจุดข้อต่อต่างๆนะครับ จะเกิดขึ้นได้หลายตำแหน่งนะครับ หลักๆก็ตัวคอมแอร์เองนะครับ ก็สังเกตได้จากน้ำมัน แต่ถ้าเป็นตัวคอนเดนเซอร์นะครับ ตัวนี้ถ้ามีอาการรั่วนะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นได้ชัดเลยครับว่ามีน้ำมันออกมาตามจุดไหนบ้าง จะเป็นคราบน้ำมันคอมขาวๆอยู่ครับ อย่างตัวคอยล์เย็นนะครับ ก็รั่วได้นะครับ ตัวนี้ก็สังเกตตามคราบน้ำมันที่รั่วซึมออกมาได้เหมือนกันครับ
ถ้าเจอว่าแอร์รถเริ่มไม่เย็น เย็นน้อยลงหรือไม่เย็นเลย ลองเช็คตามตำแหน่งที่ช่างบอกมานะคะ แต่ถ้าไม่แน่ใจควรให้ช่างผู้เชี่ยวชาญด้านแอร์รถยนต์นั้นตรวจสอบให้จะดีกว่าค่ะ ใครเคยเจอการแบบนี้บ้าง และสาเหตุเกิดจากอะไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ